บินเขาบอกให้ไปแจ้งตำรวจดำเนินคดีเนี่ยลุง
สวัสดีครับลุงสวัสดีครั
ไปบอลไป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 รายงานตัวก่อนเบื่อ
บ แล้วตัวอะไรลุง
รายงานตัวแอดมินไงสัตว์
ไปไปไปล้มละลาย
ไอ้เคียบอลมึงไม่มารายงานตัวนะไอ้หมาไอ้สัตว์
นี่นี่นี่ลุงลุงลุงมันอยู่นี่อยู่นี่มันตายห่าอยู่นี่หมอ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 
อ้าว
โอเคครับมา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 โหลครับโหลครับโหลครับเดี๋ยวชูเองครับ
กระเทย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 
ไอ้เคียนี้ไม่ไปรายงานตัวนะใครมึงไปรายงานตัวไอ้โง่
ชูเอง ชูเองครับชูเองครับ เดี๋ยวผมใส่บิน
เออมานี่ดิ
ทืบซ้ำเลยอ่ะศพเนี้ย
ล้านหนึ่งนะ ขอใส่บินล้านหนึ่งนะ
สองล้านยังไม่เคลียร์ล้านหนึ่งมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
จริงจริงจริง เผาศพด้วยเผาศพด้วย
ขอใส่บินล้านหนึ่งนะ ใส่บินกัน
เผาเลยเผาเผาศพเลยเนี่ย
ไม่ลุงลุงแล้วบินเนี่ยบินเขาบอกให้ไปแจ้งตำรวจ
นะ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครั
ดำเนินคดีเนี่ยลุง
ไปบอลไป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 รายงานตัวก่อนเบื่อ
บ แล้วตัวอะไรลุง
รายงานตัวแอดมินไงสัตว์
ไปไปไปล้มละลายไป
ไปไปไอชิโร่
ผมต้องรายงานตัวด้วยเห
ไอ้เหี้ยเขาบอก
ขึ้นมา
โอเคอ่ะ
รอ
เขาบอกให้กูไปแจ้งความ
ชิโร่ขึ้นมา ชิโร่
ต้องไปขึ้นขึ้นฟ้องศาลอะไรไม่รู้เนี่ยเขาบอกเมื่อกี้
ครับลุง
เป็นไงรถที่นี่เป็นไง
รายงานตัวอะไรอ่ะลุง
รถที่นี่เป็นไง
เฮ้ยรถรถรถอาร์มันนั่งสี่ได้ไงอ่ะลุงอาอาเนี่ย
อาสามห้ามานั่งสี่ไอ้โง่อาสามห้าเฮียอะไรนั่งสองไม่มีบ้านกูไม่มีนะอาสามห้านั่งสองอะ
หัวมันทะลุนะลุงหัวมันก็ทะลุดิ
ไม่ตัวมึงสูงไง ตัวมันสูงไอชิโร่มัน
ไม่ไม่ตัวไอชิโร่เนี่ยทะลุอ่ะ
ไม่อันนี้มันหมวกมันหมวกมันชูแค่หมวก
ใช่ก็ตัวชิโร่หมวกมันสูงไง
เหรอ โอเคลุงแล้วเป็นรายงานตัวทำไมอ่ะลุง
มึงต้องมารายงานตัวก่อนไม่รู้ว่ามึงจะได้ทำอะไรไงมึงปลดแบนมาไง
ผม ลุงลุงขับลุงขับรถแรงไหมที่เนี่ยลุงขับรถแรงไหม
ไม่แรงนะ
แบบแล้วลุงบูธด้วยลุงวิ่งได้เท่าไหร่รถอ่ะแบบทางลงเนิน
ประมาณสามร้อยสามร้อยห้าสิบ
ที่ผมไปลองขับเล่นๆผมวิ่งแบบได้มาสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่หรอโอ้ดีละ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 
เกือบห้าร้อยอ่ะ ใช่ I have ซี พี ยู ผมรู้คุณก็ใช้
มึงไปถามดิว่าไอบอลเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง
ฮะ อะไรอ่ะ
ไปรายงานตัวมึงจะ
ของก็รีแม่ง
ไม่ไม่ใช่มึงจะได้เป็นหมอหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า มึงวิ่งไปไหนอยู่ทางขวาไอ้โง่นะมันทีซี อยู่ทางนี้ มึงไปถามไข่ดิว่ามันต้องทำอะไรบ้าง
วิ่งไปไหนอะไม่ลุง
แล้วมันวิ่งหนีไอ้บอลทำไมอ่ะ
กลัวผมเปล่า
เออมึงไปด่าก่อนไปไงมันหยอกมึงอยู่อ่ะ
ไป ต้องรีต้องอะไรรายงานอะไรหรือ
อุ้ยทำไมมีข้าวเครื่องดื่มอะไรวะเนี่ยอ๋อชอบมาก ทำอะไรบ้างปะ
เดี๋ยวต้องไปหลังรีไปหาหมอครับไปโรงพยาบาลแล้วก็
ประเทศเราจะรีหรือเปล่าพี่
อ๋อ
เดี๋ยวหมอให้เป็นเลย
อ๋อโอเค
ประเทศเราจะรีหรือเปล่าประเทศจะรีหรือเปล่า
ไปได้จะรีไปได้จะรี ไปขับไปโรงพยาบาลทันอยู่บอลไปเร็ว เฮ้ยชิโร่มึงขึ้นไม้บอกให้มันดิ
ครับได้
สวยสวยสวยเอาเอาเอาอันนี้เอาอันนี้เอาเลยอันนี้เอาเลยไวเลยให้ว่องเลยแหละอันเนี้ย
ก็หลังดีไงมึงให้มันตี
โอ้ตาตื่นเลยอะเอาเอาอันนี้เอา
มึงค่อยตีตอนอื่นไปเพราะว่า
โอ้เขาเขาบอกเขารีผมหมดเลยอะลุง
มันจะน่าเบื่อแล้วเตียววุฒอะไปหาทำอย่างอื่นก่อนเปล่าเผื่อมึงอยากเจอเพื่อน
ไม่ลุงเดี๋ยวผมต้องหารับของครับ
น่าเบื่อยังไง
รับพวกตั๋วเตรียมอาวุธ
เออเออ มึงไปหา
โอเค
มัน
ทำอะไรก่อนนะ
ให้ชิโร่รับของนะเออ
ไม่พอ มันไม่พอ
เอาเออลุงผมก็บอกเลยว่ารถลุงที่นั่นนะผมเอาไปเดิมพันนะลุง อาร์ห้าสิบลุงอาร์ห้าสิบ
มึงจะเอาไปเดิมพันทำเฮียอะไรเราไอ้บอลเดี๋ยวก็เสีย
ก็เดิมพันกับ เอ็ม เจ เค ลุงฟังผมนะเดิมพันกับ R สามห้าถ้าชนะได้อาร์
เฮ้ย
สามห้า
ได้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 อย่างนั้นได้เดิมพันอะไรเดิมพันอะไร
เอา เดิมพันแบบ story สองสอง
โอเค อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้เอออย่างนั้นอย่างนั้นได้เสี่ยงได้ถ้าเดิมพันอะอันนั้นอะ